นะครับผมนะ เดี๋ยวช่วงนี้นะครับผลงานเพลงที่ขอกันเข้ามาเดี๋ยวทางทีมงานจะทยอยจัดให้นะครับผมนะเดี๋ยวจะตอบแทนรางวัลน้ำใจอย่างเต็มที่อย่างเต็มอิ่มนะครับผมนะวันนี้ทีมงานเจ้าภาพห้องกาขึ้นมานะครับผมนะโปรยทานนะครับพี่น้องเฮาเด้อนะครับผมนะเตรียมตัวเด้อพี่น้องเด้ออย่าคุบกันนะพี่น้องเบิ่งกันนะแชวหักเด้อพี่น้อง เอาวันเลยเด้อคุณพ่อเด้อ เอาไล่แห่ให้เจ้าภาพพ่อเนี่ยครับอาจารย์นักดนตรีนะครับผมนะในช่วง โปรยทานนะพี่น้องเฮาเนาะ พ่อจะเด็กใส่หัวผมนะพ่อ พี่น้องครับ